เวลาที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นแต่ละครั้งนะครับ เราก็จะเจอกับความสูญเสียและความเสียหาย และบางครั้งก็อาจจะต้องมีคนที่บาดเจ็บ และจะต้องรักษาตัว การรักษาตัวก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่าง อย่างแรกก็คือการรักษาตัวในโรงพยาบาล เวลาที่เราบาดเจ็บจากอุบัติเหตุเราเข้าไปในโรงพยาบาล สิ่งแรกที่จะจ่ายให้เราก็คือพรบ พรบจากรถเราจ่าย สามหมื่น บาท และพรบจากรถคู่กรณีจ่ายเพิ่มอีก ห้าหมื่น บาทเป็น แปดหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่หาย เราก็สามารถเรียกร้องจาก ประกันภัยของรถคู่กรณีที่เป็นฝ่ายผิดได้อีก อย่างต่ำๆก็คือ ห้าแสน แต่ถ้าเกิดยังไม่หายอีก เราก็ยังสามารถใช้ กรมธรรม์ประกันภัยของรถเราได้อีกก็ตามที่ระบุในกรมธรรม์ พอเรารักษาหาย เราออกจากโรงพยาบาล พอเราออกจากโรงพยาบาล ค่ารักษาจากพรบก็จะจบเลยนะ ก็จะไม่มีการจ่ายค่ารักษาจากพรบอีก ออกจากโรงพยาบาลถือว่าการรักษานั้นจบแล้ว เราก็จะมาเจอค่ารักษาอันที่สองก็คือค่ารักษาต่อเนื่อง นี่นะครับก็คือปัญหา ค่ารักษาต่อเนื่องมันก็หมายถึงว่าค่ารักษาที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เราออกจากโรงพยาบาล ที่จะเจอคืออะไรก็คือหนึ่ง อาจจะต้องเจอค่าล้างแผล ค่าหมอนัด ถ้าหมอนัดเราจะต้องไป อาจจะต้องเจอค่ากายภาพบำบัด หากเราต้องใส่เหล็กก็ต้องค่าเอาเหล็กออก หากเรามีบาดแผลเราก็ต้องรักษาบาดแผลให้หาย คือมันจะเจอได้หลายอย่าง ตรงนี้ก็คือค่ารักษาต่อเนื่อง เป็นค่ารักษาที่จะต้องรักษาเราไปจนกว่าที่เราจะหายเป็นปกติ กลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม เรามาดูซิว่าอันนี้ใครจะเป็นคนจ่าย คนที่จะต้องจ่ายก็คือฝ่ายผิด ก็คือคนขับรถที่เป็นฝ่ายประมาท และประกันของฝ่ายผิด ที่จะต้องจ่าย สองอันนี้จะต้องร่วมกันจ่าย เวลาเราเรียกค่ารักษาต่อเนื่อง เราจะต้องเรียกเป็นเงินก้อนนะครับ เพราะในการเรียกร้องเราจะต้องคำนึงถึงค่ารักษาต่อเนื่อง ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมาก ฝากติดตาม TikTok และความรู้ดีๆ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเรียกร้องค่าเสียหาย อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ แก้ปัญหาภาษาประกัน เรามาช่วยกันแก้ปัญหาหาทางออก ผมกิติไทยบัณฑิต สวัสดีครับ